สวัสดีครับ กับผมนายบำรุงพรหมเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลัง อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ส่งเสริม และมอบนโยบายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอย เพื่อให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะของประเทศ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยใช้หลักการ สาม ช ใช้น้อยใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ หรือ สาม อาร์ เอส Reduce Reuse Recycle ภายใต้กรอบการดำเนินงาน สาม ระยะ ได้แก่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง เพื่อลดปริมาณขยะและส่งเสริมการคัดแยกขยะที่ต้นทาง องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลังได้ขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยในเขตตำบลคลองหลัง ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงจังหวัดสงขลา และยังเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล ตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับปัจจุบันมาตรา หกสิบเจ็ด ในวงเล็บสอง ซึ่งกำหนดไว้ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องรักษาความสะอาดของถนน ทางน้ำ ทางเดิน และที่สาธารณะ รวมทั้งกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลัง จึงได้ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านคลองหลังจัดตั้งธนาคารขยะตำบลคลองหลังนำร่องโดยหมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองหลังขึ้น โดยได้เปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจะมีการนำขยะรีไซเคิลมาสร้างมูลค่าด้วยการใช้หมุนเวียนให้เกิดประโยชน์ นำไปขายให้กับผู้รับซื้อของเก่า นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับสมาชิก ทำให้มีรายได้เสริม มีเงินเก็บ และเป็นการฝึกนิสัยการออมให้กับคนในชุมชนแล้ว ยังถือเป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี ช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอยในชุมชน ส่งผลให้สภาพแวดล้อมน่าอยู่ขึ้น บรรเทาภาระการจัดการขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลัง นอกจากนี้ยังมีการแบ่งส่วนของรายได้ ซึ่งสมาชิกและผู้รับซื้อของเก่า ร่วมกันบริจาค เพื่อนำไปใช้ให้เกิดกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ ตามความต้องการของคนในชุมชน ซึ่งจะเป็นการปลูกฝังในเรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเสียสละให้เกิดขึ้นในสังคม อันจะส่งผลให้ทุกคน อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ในชุมชนในหมู่บ้านด้วยครับ